EP 1841 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2987/2566 นางสาวดอเด็กโดย นางสาวสอเสือผู้พิทักษ์ ผู้ร้อง บริษัทปอปา ผู้คัดค้าน ผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนคำชี้ขาดของ คณะอนุญาโตตุลาการ เฉพาะในส่วนที่วินิจฉัยว่า ผู้ร้อง ไม่ได้เป็น ผู้ทุพพลภาพ และหาเลี้ยงตนเองมิได้ และขอให้ศาลมีคำสั่งให้คณะอนุญาโตตุลาการ ดำเนินกระบวนพิจารณาและชี้ขาด ข้อพิพาทใหม่ ผู้คัดค้านยื่นคำคัดค้าน ขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นเห็นว่า คดีพอวินิจฉัยได้โดย ไม่ต้องไต่สวน จึงให้งดไต่สวน ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกคำร้อง ผู้ร้องอุทธรณ์ต่อศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่โต้แย้งกันในชั้นนี้รับฟังเป็นยุติว่า ผู้คัดค้านเป็นนิติบุคคล ประเภทบริษัทมหาชนจำกัด มีวัตถุประสงค์ในการรับประกันวินาศภัยทุกประเภท ผู้ร้องยื่นคำเสนอข้อพิพาทต่อ คณะอนุญาโตตุลาการ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม การประกอบธุรกิจประกันภัย วงเล็บคปภ.เป็นข้อพิพาท หมายเลขดำที่สเสือขอไข่ 9/2564 เรียกร้องให้ผู้คัดค้าน ชดใช้ค่าสินไหมทดแทน อันเป็นค่าขาดไร้อุปการะ จำนวน 1 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 15 ต่อปี จากเหตุที่นางรอเรือ มารดาของผู้ร้อง ถูกรถยนต์ซึ่ง ผู้คัดค้านรับประกันภัยไว้เฉี่ยวชน เป็นเหตุให้นางรอเรือถึงแก่ความตาย ผู้คัดค้าน ยื่นคำคัดค้านว่าหลังเกิดเหตุทายาทผู้ตาย ได้รับเงิน ตามคำสั่งของนายทะเบียนไปแล้ว และผู้ร้องมิได้เป็น ผู้ทุพพลภาพ และหาเลี้ยงตนเองมิได้ จึงไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าขาดไร้อุปการะ ต่อมา คณะอนุญาโตตุลาการมีคำชี้ขาดว่า ข้อเท็จจริงยังฟังไม่ได้ว่าผู้ร้องเป็น ผู้ทุพพลภาพ และหาเลี้ยงตนเองมิได้ ดังนั้น ผู้ร้องจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าขาดไร้อุปการะในกรณีที่ ผู้ตาย ถูกทำละเมิดถึงแก่ความตาย และ มีคำชี้ขาด ให้ยกคำเสนอ ข้อพิพาทของ ผู้ร้อง คดีมีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยตามอุทธรณ์ของผู้ร้องประการแรกว่า การยอมรับ หรือการบังคับตามคำชี้ขาดของ คณะอนุญาโตตุลาการเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือไม่ เห็นว่า พระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ พ.ศ. 2545 มาตรา 45 วรรคหนึ่ง บัญญัติห้าม มิให้อุทธรณ์คำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลตาม พระราชบัญญัตินี้เว้นแต่ อนุหนึ่ง การยอมรับ หรือการบังคับตามคำชี้ขาดนั้นจะเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน อนุสอง คำสั่ง หรือคำพิพากษานั้นฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติอัน เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน อนุสาม คำสั่ง หรือคำพิพากษานั้นไม่ตรงกับ คำชี้ขาดของ คณะอนุญาโตตุลาการ อนุสี่ ผู้พิพากษาหรือตุลาการซึ่ง พิจารณาคดีนั้น ได้ทำความเห็นแย้งไว้ในคำพิพากษา หรืออนุห้า เป็นคำสั่งเกี่ยวด้วยการใช้วิธีการชั่วคราวเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของ คู่พิพาท ตามมาตรา 16 คดีนี้ คณะอนุญาโตตุลาการวินิจฉัยในคำชี้ขาดว่า ผู้ร้องมิได้นำสืบให้ฟังได้ว่า ผู้ร้องเป็นผู้ทุพพลภาพ และหาเลี้ยงตนเองมิได้ เพียงแต่นำสืบว่า ผู้ร้อง เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถตาม คำสั่งศาลเท่านั้น และ คำสั่งศาลดังกล่าว ก็มีคำสั่งหลังจาก ผู้ตายถึงแก่ความตายถึง1 ปีเศษ อีกทั้งเหตุแห่งการเป็น คนเสมือนไร้ความสามารถก็เป็นเพราะความบกพร่องทางจิต คือเป็นคน IQ ต่ำเท่านั้น มิใช่ เหตุ ทุพพลภาพแต่อย่างใด นอกจากนี้ ข้อเท็จจริงยังปรากฏด้วยว่า ผู้ร้องเคยมีสามีและเคยมีบุตรมาแล้ว3 คน อันเป็นข้อสนับสนุนได้อีกข้อหนึ่งว่า ผู้ร้องมิได้เป็น ผู้ทุพพลภาพ ส่วนข้อที่อ้างว่าขณะที่ผู้ตายยังมีชีวิตอยู่เคยให้การอุปการะเลี้ยงดูผู้ร้องนั้น ก็ไม่มีพยานหลักฐานใด มาแสดง ไม่มีน้ำหนักให้รับฟัง ข้อเท็จจริงยังฟังไม่ได้ว่า ผู้ร้องเป็นผู้ทุพพลภาพและหาเลี้ยงตนเองมิได้ จึงไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าขาดไร้อุปการะ การที่ผู้ร้องอุทธรณ์โต้แย้งว่า ทางนำสืบ ในชั้นอนุญาโตตุลาการ ผู้ร้องอ้างใบรับรองแพทย์ว่าผู้ร้องหย่อน กำลังความสามารถ ที่จะประกอบการงานได้ตามปกติ แพทย์ได้ให้ความเห็นว่าผู้ร้องมีความสามารถทางเชาวน์ปัญญา อยู่ระดับปัญญาอ่อน IQ เท่ากับ 65 เทียบเท่ากับ อายุ 9 ปี มีพยาธิ ทางสมอง และสภาพจิตใจในลักษณะการรับรู้ความเป็นจริงไม่เหมาะสม มีปัญหาการตัดสินใจและการปรับตัว จำเป็นต้องมี ผู้ดูแลในการ ดำเนินชีวิต มีความบกพร่อง ในการวางแผน การตัดสินใจ การรับรู้ความเป็นจริง ถูกชักจูงได้ง่าย สามารถทำกิจวัตรประจำวัน ขั้นปกติได้ กิจกรรมที่มีความซับซ้อน ต้องมีผู้ช่วยเหลือดูแล จากความเห็นแพทย์ดังกล่าว จึงแสดงให้เห็นชัดแล้วว่า ผู้ร้องเป็นผู้หย่อนความสามารถ ที่จะประกอบการงานตามปกติได้ จึงไม่อาจหาเลี้ยงชีพตนเองได้ตามปกติ แต่ คณะอนุญาโตตุลาการมิได้หยิบยกใบรับรองแพทย์ ซึ่งเป็นสาระสำคัญในการวินิจฉัยว่า ผู้ร้องเป็นผู้ทุพพลภาพ และหาเลี้ยงตนเองมิได้ขึ้นพิจารณา จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย และขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน อุทธรณ์ของผู้ร้องดังกล่าวเป็นการยกข้อเท็จจริงขึ้นอ้าง เพื่อโต้แย้ง การวิเคราะห์พยานหลักฐานและดุลพินิจในการวินิจฉัยฝั่งข้อเท็จจริง จากพยานหลักฐานในสำนวนของ คณะอนุญาโตตุลาการ เพื่อให้ศาลฎีกาฟังข้อเท็จจริงว่าผู้ร้องเป็นผู้ทุพพลภาพ และหาเลี้ยงตนเองมิได้ โดยไม่ปรากฏว่า มีการวินิจฉัยผิดจากวิธีพิจารณาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่อย่างใด การที่ คณะอนุญาโตตุลาการจะหยิบยก พยานหลักฐานใดขึ้นวินิจฉัย ภายในขอบเขตของกฎหมายและสัญญาที่พิพาทกัน ย่อมเป็นสิทธิ์ที่จะกระทำได้โดยชอบ อุทธรณ์ของผู้ร้องจึงไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ข้อยกเว้นตามบทบัญญัติแห่ง พระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ พ.ศ. 2545 มาตรา 45 วรรค 1 อนุ 1 ต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย ส่วนที่ผู้ร้องอุทธรณ์ ประการต่อมาว่า ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้งดสืบพยานเป็นการไม่ชอบ และขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนนั้น เป็นการโต้แย้งดุลพินิจในการวินิจฉัยพยานหลักฐานของศาลชั้นต้น ซึ่ง ไม่ปรากฏว่ามีการวินิจฉัยผิด จากวิธีพิจารณาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย อุทธรณ์ของผู้ร้องในส่วนนี้จึงต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ ตามพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ พ.ศ. 2545 มาตรา 45 วรรค 1 อนุ 2 ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัยเช่นกัน อันหนึ่ง ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกคำร้องโดยมิได้สั่ง ค่าราชธรรมเนียมนั้นศาลฎีกาเห็นสมควรแก้ไขให้ถูกต้อง พิพากษายกอุทธรณ์ของผู้ร้อง ค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์ผู้ร้องมิได้เสียมาด้วย จึง ไม่จำต้องสั่งคืน ค่าราชธรรมเนียมชั้นต้น และชั้นอุทธรณ์นอกจากนี้ ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ พ.ศ. 2545 มาตรา 45 ห้ามมิให้อุทธรณ์คำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลตามพระราชบัญญัตินี้เว้นแต่ อนุหนึ่ง การ ยอมรับหรือการบังคับตามคำชี้ขาดนั้นจะเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน อนุสอง คำสั่งหรือคำพิพากษานั้นฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน มาตรา 45 อนุ 3 คำสั่งหรือคำพิพากษานั้นไม่ตรงกับ คำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ อนุ 4 ผู้พิพากษาหรือตุลาการซึ่งพิจารณาคดี นั้น ได้ทำความเห็นแย้งไว้ในคำพิพากษาหรือ อนุ 5 เป็นคำสั่งเกี่ยวด้วย การใช้วิธีการชั่วคราวเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของคู่พิพาทตามมาตรา 16 มาตรา 45 วรรค 2 การอุทธรณ์คำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลตามพระราชบัญญัตินี้ ให้อุทธรณ์ ต่อศาลฎีกาหรือศาลปกครองสูงสุดแล้วแต่กรณี